โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Gamer X2 นะครับ วันนี้ครับก็อยู่กับรายการใหม่เกม Free Fire นะครับ นั่นก็คือมาหาไฮไลท์นะครับ EP 1ครับ คงไม่มีหรอกมั้ง EP 10ครับ โอเคครับ คือผมอัดหลายรอบแล้วครับ แต่ว่ามันค้างผมก็เลยลบนะครับ น่าจะได้อยู่มั้งรอบนี้ ถ้าผมคำนวณไว้นะมันต้องถึง 17นะครับ น่าจะ 10 นาทีพอดีนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้นครับ เป็น 18 เลยนะครับ คือมันไม่สามารถเกิน 13 นาทีนะครับ ผมก็จะทำให้คลิปมันสั้นๆหน่อยนะครับ เสียงผมอาจจะเบาหน่อยครับ เพราะว่า เสียงเพลงมันดังอยู่แล้วครับ No, A to me up. คือมันค้างนะครับ ผมก็เลยต้องออกเข้าเกมใหม่ครับ เปิดในโซนไม่ได้นะครับ ไปกันเลย คือผมไม่ทันท่าสวัสดีนะครับ เพราะตอนนั้นคือผมลบเกม Free Fire ทิ้งนะครับ แล้วทีนี้มันโหลดใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันค้างครับ อาจจะมีเสียงสอดแทรกหน่อยนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะพูดให้มันเบาๆนะครับ ทุกคน จะว่าไปอย่างหนึ่งนะ เนื่องจากว่าเพลงหายครับ <coughs> เราก็คงต้องหาไฮไลท์โดยไม่มีเพลงครับ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ไม่เอายาวนะครับ ไปเลย แต่ก่อนที่จะไปนะครับ ปรับการตั้งค่าก่อนนะครับ เสียงเนี่ย เหลือ 1พอนะครับ อันนี้เป็น 1เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็ผมก็จะปรับเสียงนะครับ ดังสุดเลยนะครับ คือถ้าใครคิดว่าเสียงเอฟเฟกต์มันดังนะครับ ก็กราบขออภัย โอ้โห โอ้โห เล่นเคียว เล่นเคียว โอ้โห ค้าง โอ้โห มีโคโน่ คือเนื่องจากว่าเสียงเพลงมันหายนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง ย่ออ๋อ ย่ออ๋อ ย่อเหรอ ย่อนะมันไม่ใช่คำว่า ต่อสู้ เคยเล่นโหมดเกาะสวรรค์ป่ะล่ะ เขาบอกให้สู้โว้ย ไม่ได้บอกให้ไปหาเพื่อน หัวแตกสาม หัวแตกสี่ โอ้โห มีคนคิงไปก่อนแล้วอะทุกคน หัวแตกห้า โอ้โห ทุกคนตก ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้อยู่ โอ้ย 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 ผิดตัวแล้ว ผิดตัวแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เอาแล้วนะ โอ้ ทุกคนค่อนข้างค้างครับ ปิงขึ้นเลย เขาน่าจะไปเอาไอ้วอลครับ ก็ยิงเขาแบบนี้นะครับ โอ้โห โดนหัว 3 เมตรทุกคนไม่ตาย จังหวะนี้เอาไงไง เขาหนีไปได้นะครับ ถากสมันเลย โอ้โห โอ้โห อย่างน้อยก็ห้าหัวครับ หัวแตกไปแล้วกัน คือยิงแต่Desert Eagle มันเบื่อครับ เออ Desert Eagle แหละดีละ โอ้โห ทุกคน มันค้างมากเลย ผมน่าจะต้องอยู่นิ่งๆ ให้ปิงมันหายก่อนนะครับ วิ่งไปนะครับ จังหวะนี้เจอแล้วนะครับ หัวแตก โอเค ค้างจุงเบย ได้อีก 3 นาที 4 นาทีนะครับ ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละ วิ่งออกมา วิ่งออกมา วิ่งไป จังหวะนี้เจอแล้ว โดน เออเหรอ เออเหรอ เล็งหัวเลย เออ แบบนั้นก็ยิงดิครับ เออ เข้าไปแจมเขานะครับ หัวแตกล้วน ล้วนเลยครับ ล้วนเลยครับ รอบนี้คือล้วนเลยครับ หมายถึงตัวมั้งที่ล้วน โอเคนะครับ พอถึง 17 นาฬิกาเนี่ย ผม 17 นาฬิกา 17 นาทีนะครับ ผมจะปิดคลิปนะครับ โอ้โห หัวเม็ดเดียวก็แตกแล้วเหรอ โอ้โห ล้างไม่ติดเลย โอ้ เป้าล็อกตัวนู้น เป้ามาล็อกตัวนี้ โอ้โห โดนเม็ดเดียวก็แตกเหรอครับ ถ้าโดนหลายเม็ดจะแตกไหม เอาเข้าไป เอาตัวเข้าไป โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปอาจจะประมาณ 9 นาที ไม่ก็ 10 นาทีมั้งครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ